อืมเห็นอะไรอ่ะ
เอาก็อ้าปากขึ้นสิ
เห็นมดอยู่ก็จะเอามด
เอาตกลงตรวจจมูกหรือตรวจฟันน่ะ ฮะ
ดูจังหืม
เอาตรวจตรงไหนคุณหมอตรวจตรงไหนคะหืมอ่าคุณหมอตรวจฟันเหรอ
หืม เห็นมดเหรอ
อืมมีมดอะไรในจมูกเหรออ่ะดึงออกมา
หืม
ดึงมดออกมา
ขนจมูกเปล่าหืมคุณหมอเจอ คุณหมอเจออะไรคะ
คุณหมอเห็นจับตาไว้นี่นี่ค่ะคุณหมอจะเอาเอง
กินยังแย้งไปนึก
ฉีดแล้วขยับก่อนขยับไม่ได้หายจะขยับแล้วไม่ขยับ ไม่ขยับหรอกไม่ขยับไม่ขยับคุณหมอจะตรวจเองคุณหมอไม่ตรวจหรอกเขาจะเอาเองถ้า.